ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ เมื่อวันศุกร์เนาะฮานาก้านะครับตองศูนย์เลย <laughs> โหดร้ายมาก โหดร้ายจริงๆครับสำหรับฮานอยปกติครับเมื่อวานตองศูนย์เสร็จเอ้ยเมื่อวันก่อนตองศูนย์เมื่อวานนี้เบิ้ลต่ออีกครับก็สรุปแล้วเบิ้ลสองรอบติดนะครับถ้าเบิ้ลวันอาทิตย์นี้อีกทำไมจะเป็นไปไม่ได้นะครับก็ระวังให้ดีครับ เนาะก็เด่นที่ผมจับได้วันนี้สำหรับฮานอยปกตินะครับเด่นสุด ขอดูแป๊บนึงนะครับ เมื่อวานออกหกเก้าแปดเก้าเก้า หกเก้าแปดเก้าเก้า ไอ้แปดแปดเก้าแปดแปดเก้านี่น่าจะยังอยู่นะพูดถึงนะ ขอดูแป๊บนึงครับ แปดเก้าเก้าแปด เด่นสุดแปดครับ วิ่งโมดูล่างแปดครับสำหรับวันนี้ครับ มีโฆษณาโดยผมด้วยนะครับ หนึ่งแปด สี่แปด หกแปด หนึ่งแปด สี่แปด หกแปด หนึ่งเก้า สี่เก้า แปดเก้าครับมาแล้วมาอีกได้นะครับ มัดสี่เข้าไปครับ ไอมาสี่คน ร้อยมาสี่ครับ สามตัวครับ สี่หนึ่งแปด สี่สี่แปด สี่แปดแปด สี่หกแปด สี่หนึ่งเก้า สี่สี่เก้า สี่แปดเก้าครับสำหรับฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับรู้ผลครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม